เอายังอ่ะมาเลยเหรอเอาเลยนะก็วันนี้เรามาดูมะลิในตำนานที่เป็นกระแสดังอยู่ตอนนี้เนี่ยเก็บพุงก่อนอ่ะพี่เข้ากล้องหน่อยพี่เข้ากล้องหน่อย
ครับ ครับสวัสดีครับ
เอายังสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเป็นว่าเราพี่ชื่ออะไรนะ
ช่างนึกครับ
ช่างนึกเรารู้จักกันดีอยู่แล้วคันนี้มีหลายช่องไปถ่ายทำแล้วใช่ไหมครับวันนี้ก็เรื่องสเปคอะไรเขาก็คุยกันไปหมดอยู่แล้วคันนี้แต่ผมสงสัยมากเลยพี่ไอ้เรื่องสเปคเรื่องเทอร์โบช่องอื่นเขาถ่ายหมดแล้วแต่ผมสงสัยเรื่องทำยังไงให้ความร้อนไม่เดินพี่แช่240เกือบ5โลอ่ะทำยังไงให้ความร้อนไม่เดินพี่มีเทคนิคไหมครับ
ครับ มีเทคนิคไหมก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่เกรดดีๆนิดนึงแล้วหม้อน้ำ
น้ำมันเครื่องระบุยี่ห้อได้ไหมพี่
ได้ครับ
ยี่ห้ออะไรครับ
เป็น PG Engine Oil ครับ
เดี๋ยวผมเอาสายรถผมว่างเดินดีความร้อน oil temp ไม่ขึ้นเลยนะยังไม่ถึง100เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แรงดันไม่ตกเพราะว่ามันไม่ร้อนคันนี้ก็จากที่ดูตากล้องมาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่ก็ไม่มีอะไรช่องอื่นสัมภาษณ์หมดแล้วมีโบ f55
ใช่ครับ
โครงหลังเบอร์15แล้วก็หม้อน้ำอย่างหนาเลยดูกำปั้นเนี่ยยังใหญ่กว่ากำปั้นกูเลย สูตรลับอีกไหมครับที่ไม่เคยบอกที่อื่นเลย
ก็จะมีน้ำยาหล่อเย็นครับที่ผสมพิเศษนิดนึงครับของยี่ห้อทวิตเตอร์ครับ
อ๋อผมรู้จักอยู่ทวิตเตอร์ที่มันมาเป็นมันต้องเอามาผสมเองอีกรอบหนึ่งความร้อนไม่เดินอินเตอร์ก็ยังรั่วอยู่
ใช่ครับ ใช่อินเตอร์รั่วอยู่
นี่แต่กล้องมาดูใกล้ๆนี่อินเตอร์ก็ยังเยิ้มๆอยู่เลยมันเป็นไรพี่มันรั่ว
น่าจะมารั่วตรงรอยเชื่อมครับ
อ๋อ ตอนวิ่งวิ่งอยู่ boost ประมาณ38ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเดินดูรอบรถกันหน่อยพี่
ใช่ครับ ครับผม
ระบบช่วงล่างมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยใช่ไหมคันนี้
ใช่ครับก็มีเบรกครับทำรถให้มีวิ่งความเร็วสูงก็ต้องมีเบรกครับ
เบรกตัวนี้ใช้เป็นเบรกของอะไรครับพี่
เป็นปั๊ม 3U ครับแล้วก็จานแบมโบ
ปั๊ม 3U ทำที่ไหนมาครับพี่
พี่ลี่ครับ
ดูจากสภาพร่องรอยก็ใช้มานาน
ใช่ใช่ทำจากพี่ลี่ครับเกียงไกรครับ
และโช้คของอะไรครับ
โช้คเป็นของ SIS Monotube ครับของเลดแก๊งครับ
เห็นไหมที่แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นที่โจทย์จันกันมากเข้าโค้งที่200กว่าเนี่ย feel ตอนนั้นรู้สึกไงพี่
คือตอนนั้นคือเราเบรกมาแต่เราไม่รู้หรอกความเร็วเท่าไหร่แต่ตอนจังหวะที่เราเบรกแล้วเราเข้าไปมันเข้าได้เราก็เลยเข้า
แต่ผมเห็นพี่ยังวิ่งตามลายมาแล้วเข้าถ้าพี่วิ่งตัดลายน่าจะได้เร็วกว่านี้ใช่ไหม
คือทางซ้ายมันมีรถไงครับผมก็เลยต้องอยู่เลนขวา
แต่ผมก็เห็นอาการรถมันก็ยัง
ครับ
ไปนิ่งๆเลยนะอ๋อนี่ความเคล็ดลับความแรงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่กระจกแตกกระจกแตกนะครับ
ใช่
นี่วิ่งทั้งกระจกแตกนี้เลยเหรอ
ใช่ครับก็วิ่งอย่างเงี้ย
ไม่กลัวมันปุ๊บออกมาเลยเหรอ
คือจังหวะอารมณ์มันมามันก็หมุนอยู่ข้างในครับมันไม่ดันไปมันไม่ดันกระจกหรอกครับ
และที่เขาบอกถ่วงข้าวสารนี่ถ่วงจริงไหมพี่
จริงๆครับส่วนจริงครับ
ถ่วงจริงเพื่อให้มันกดช่วงความเร็วสูง
จริงรถอ่ะผมวิ่งแบกข้าวสารมาอยู่แต่จังหวะที่ไปวิ่งอ่ะมันลืมมาลงก็เลยเอาใส่ไว้
ก็เลยเหมือนก็ต่อให้ไปเลย
เดี๋ยวว่าไม่ได้ต่อครับลืมเอาลงดีกว่า
<laughs> อย่าพูดว่าต่อดีกว่าใช่ไหมนี่แต่กล้องไม้ใกล้นี่
ใช่
ที่เขาตัวนี้ rare item มากไฟท้าย BT50 หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับทุกคนดูไว้ ผมเจอบนถนนผมสัญญาผมจะไม่ไล่คันนี้เด็ดขาด ช่วงล่างมีอะไรวะ
ก็โช้คสี่ต้นครับไม่มีอะไรโช้คสี่ต้นดัดแปลง
A-arm ก็ไม่มี
ใช่ครับไม่มีอะไรครับ
ค้ำเพาไม่มีอะไรเลย
ใช่ครับเป็นโช้คสี่ต้น
รถเปื่อยๆเลย
ครับ
ใช้ใจอย่างเดียว
ครับผม
แล้วผมถามความรู้สึกพี่นิดนึงครับผมถามพี่จริงๆเลยนะตอนพี่วิ่งไปเนี่ยในกระจกหลังเห็นไหม
ครับ ผมไม่ได้มองกระจกหลังเลยนะเอาจริงๆคือจังหวะนั้นช่วงความเร็วขนาดนั้นมันไม่มีโอกาสที่จะได้มองกระจกหลังเพราะว่าเราต้องดูรถเราว่าความร้อนเป็นไงอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเป็นไง รอบเครื่องเท่าไหร่จะสับเกียร์ตอนไหนคือเราจะอยู่แค่นั้นเราจะไม่มีโอกาสได้มองดูกระจกข้างหลังเลย
และในใจพี่แบบนึกไหมว่าเฮ้ยมันจะพังไหมที่ตอนที่พี่แช่อยู่นั่นน่ะในใจมีหวั่นไหมครับ
ก็ ผมเป็นห่วงเรื่องอุณหภูมิอย่างเดียวคือพอผมมองดูอุณหภูมิมันขึ้นไปเยอะอย่างเงี้ยผมคิดในใจแล้วมันไปได้แน่นอน ก็จะเป็นประมาณนะครับ
แสดงว่าก็เหนียวในระดับหนึ่งเครื่องเดิมอยู่แล้วไส้เดิมใช่ไหมพี่ไส้เดิมไล่ข้างอย่างเดียว
ใช่ครับไส้เดิม ใช่ครับ
เรื่องสเปคเราขี้เกียจคุยมันไปเยอะแล้ว ไหนๆพี่ก็มาวันนี้แล้วผมขอสปอนเซอร์เทอร์โบ F55 จากทางร้าน Starlike ให้พี่ฟรีๆเลย1ลูก
ครับขอบคุณครับ
จะเอาไปขายขิงตลาดไทยก็ได้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมถือให้ก่อนอันนี้มอบโล่ให้1ตำแหน่งสำหรับผู้ชนะเยี่ยมจริงๆโอเควันนี้ไม่รบกวนพี่แล้วขอบคุณที่สละเวลามาขอบคุณครับ
ครับผม ครับผมมากครับ